AMD ปล่อยของเมื่อคืนนะก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นหมัดที่มาต่อยกับ Gen 12 ได้ แต่ผมยังไม่ดูมาดูพร้อมกับพวกคุณนี่แหละนะดังนั้นวันนี้สดๆร้อนๆ let's go คือคลิปนี้ก็แอดไว้สปอนเซอร์เหมือนกันครับ เขาขายอุปกรณ์ไอทีครับ ซื้อซ่อมครบ จบในที่เดียวครับ ส่งด่วน 3 ชั่วโมงในกรุงเทพและจังหวัดใกล้เคียง ถ้าซื้อออนไลน์ใช้โค้ดนายอาร์มนะครับ มีส่วนลดครับ ใช้นะครับ เขาจะได้จ้างผมต่อ
In automotive, we've also partnered with Tesla to enable the next generation of in-dash infotainment.
ปรบมือ ลบปรบมือดีครับ เข้าเทสลาแล้ว กูที่ซื้อเร็วไปก็ไม่ได้นะครับผม
With overall shipments increasing 30% and notebook
เนี่ย PC unit โต 30% 17% มาจากกู เออ จริง แชทจริง
First Ryzen mobile processors at CES in 2018.
อ่ะ เริ่มจากโน้ตบุ๊กก่อน เราสนใจโน้ตบุ๊กไหมเนี่ยแชท เราสนใจแล้วกัน เพราะว่าโน้ตบุ๊กสมัยนี้คือมันมากับการ์ดจอ onboard ที่แม่งแบบเอาเรื่องเหมือนกันอ่ะดูไปก่อนดูไปก่อน
Now it's time for what's next.
มา รุ่นใหม่มีอะไรบ้าง
Today, I'm proud to launch our AMD Ryzen 6000 series mobile processors, including low-power DDR5 memory, USB 4, and Wi-Fi 6E.
Ryzen 6000 ไอ้กูไปอยู่ไหนมาวะทำไมกูเพิ่งได้ยิน DDR5 กูรู้ Wi-Fi 6 กูรู้ USB 4อะวะเอ้กูตกกระป๋องแล้วเหรอ ขอสั้นๆ กูก็ต้องมาแล้วดิ
And the performance is just amazing. Ryzen 6000 powered notebooks feature our fastest Ryzen processor ever.
เอ้ย CPU โน้ตบุ๊ก5 GHz เหรอ
With boost speeds up to 5 gigahertz, we're delivering an average of 1.3x faster performance, and with an RDNA 2 graphics built in, it's a massive leap, double the performance.
โอ้โห ระเบิดแน่มึง อุ้ย สองเท่าเลยเหรอ่ะกราฟิกแรง สองเท่าเหรอเฮ้ย
This is just an enormous generational uplift compared to our Ryzen 5000 mobile processors, which were already the best available.
เฮ้ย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  เฮ้ย บ้านะ
Now, looking at the application performance compared to our prior generation, Ryzen 6000 APUs deliver up to 69% faster video edit, more than double the 3D rendering performance, and double the 1080p gaming performance.
3D rendering บวกกี่เปอร์เซ็นต์วะน่ะเป็น ร้อย 125 gaming บวก100 แต่ว่าอันนี้คือการ์ดจอ onboard ถูกปะสองเท่าของการ์ดจอ onboard รุ่นเก่าเหรอ มันก็ดูมันดูดีอยู่นะ แต่ว่าจะเท่าไหร่เชียววะ PUBG 1080 ยังกระตุกแน่เลย แต่แหมมันก็ onboard จะเอาอะไรกับมันมากใช่ไหมอ่ะลองดูกันตัว
That will enable up to 24 hours of video playback on a single charge.
อย่าบอกนะ เปิดมาโน้ตบุ๊กก็คือแบบว่าเล่นคลิปวิดีโอได้ 24 ชั่วโมงต่อเนื่อง โดยไม่ต้องชาร์จอย่างนั้นเลย
Put all of that together, and you simply have the world's best all-around notebook processor. To show you Ryzen 6000 in action for the very first time, and
อ่า ผมไม่เชื่อนะ <laughs> ถึงจะสปอนเซอร์ก็ ยังไม่เชื่อ ขอดูหน่อย
tell you a bit more, here's Jason Banta, General Manager of our OEM PC business.
For Zen 3 Plus, we deliver stronger performance that can really be felt by gamers, creators, and professionals.
คือคำพูดพวกเนี้ยมันก็ดูดีนะเขาก็บอกว่าโอ้ มันแรงกว่ามากๆ มันแบตเตอรี่มันดีกว่า Zen 3มากๆ เพราะนี่คือ Zen 3 plus อะแต่ยังไม่เชื่อไหนเอาของมาดูซิเอามาดูซิ
50 new power management features were implemented.
50 ฟีเจอร์เพื่อที่จะเกี่ยวกับ power management ให้มันกินไฟต่ำความร้อนต่ำถามว่าเราต้องรู้ไหมเนี่ยว่ามันมี 50 ฟีเจอร์
Since our Ryzen 5000 platform, we developed a brand new set of deep sleep states to take the core to an extremely low power state
Deep Sleep อ่ะ
in between operations.
หลับลึก
AMD is the only team that can deliver a performance core and an efficient core in the same core. Now,
<laughs> เขาบอกว่าเขามีฟีเจอร์ใหม่มามากมายที่จะมาช่วยเหลือเรื่องการ power management นะครับ แล้วก็มันมีเซ็นเซอร์ แล้วก็คุยกับระบบปฏิบัติการ แล้วมันสามารถที่จะ deep sleep ก็คือแบบถ้าไม่ใช้หลับลึกไปเลย หลับลึก หลับได้เร็ว หลับได้ลึกว่างั้นเถอะทำให้ถ้าเกิดเราไม่ใช้ก็คือปิดพลังงาน ก็คือไม่จ่ายไม่เสียพลังงาน เขาบอกว่า AMD ตอนนี้เป็นเจ้าเดียวเลยนะครับเนี่ยที่แบบว่ามี performance core กับ efficient core อยู่ในอันเดียวกัน คือแบบปกติแบบ Apple อย่างเงี้ย M1 อะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันก็จะมี core เป็น performance แล้วก็จะมี core ที่แบบว่าประหยัดพลังงานนั่นนู่นนี่ของเราไม่แยกกันของเราคือ core เดียวกันอ้าวแล้วมันเป็นยัง ไงล่ะ
Now let's see what it can do.
พ่อหนุ่ม
The Zen 3 core shines in cases where performance really matters.
เออ
We've upped our game in raw APU horsepower, logging substantial gains in both single-thread and multi-thread compute, streaming and creating.
อ๋อก็ ใคร stream โดยใช้โน้ตบุ๊กปะ
But nothing
ก็คือกินแบตน้อยลงตอนใช้ video conference ตอนเล่นเว็บก็กินแบตน้อยลง video streaming ก็กินแบตน้อยลง เออเออเออ
40% when playing Netflix. The overall graphics engine is 50% larger than the prior generation of Ryzen.
ก็คือเรื่องของกราฟิกก็คือดีขึ้นมาระดับหนึ่งอาจจะ2เท่าระดับหนึ่งก็ประมาณ 100%ของรุ่นที่แล้ว
And Ryzen 6000 is optimized for FidelityFX Super Resolution,
ไอ้เรื่อง Ray Tracing เนี่ยตัดทิ้งไปก่อน
RDNA 2, and FSR enables the dream of true 1080p AAA gaming on an ultra-thin APU-only notebook.
โอ้โห ประโยคพี่ยาวมากเลย <laughs> พี่เขาตั้งใจจะบอกว่าเนี่ยไอชิป Zen 3 ตัวเนี้ยมันจะทำให้เราสามารถสร้าง ultra thin โน้ตบุ๊กที่จะเล่นเกม Triple A แบบ 1080p ในโน้ตบุ๊กที่มีเฉพาะ CPU ตัวเดียวอะต้องบอกว่า CPU ไม่ได้ต้องบอกว่า APU ก็คือมันรวมก็คือ CPU บวกกับการ์ดจอ on board นั่นแหละเขาเรียก APU บอกว่าเนี่ยเราทำได้
Last year, we launched FidelityFX Super Resolution.
Fidelity Effect เราพูดไปแล้วนะในปีที่แล้วตั้งแต่คลิปเรารีบนั่นแหละ
This technology unlocks faster frame rates through real-time upscaling of game content.
ก็คือ up scale อ่ะก็คือหมายถึงว่า render เกมที่ resolution ต่ำกว่า แล้วก็เอามา up scale เป็นต่ำเป็นสูงกว่า คุณอาจจะเล่นเกมที่ 720p แต่ว่าเอามาแสดงเป็น 1080p แล้วมัน up scale ให้ มันก็อาจจะไม่สวยเท่า 1080 แท้ๆ แต่ว่ามันก็พอดูได้อะไรเงี้ย
We're bringing this capability to the Ryzen 6000 APU. For this next demo, I want to show you Far Cry 6,
เฮ้ย
a AAA title recently released from Ubisoft.
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
And here we'll compare the Ryzen 7 6800U running with Fidelity FX Super Resolution
อันนี้คือไม่มีการ์ดจอ ถูกปะ
on and off to show a dramatic difference in frame rate.
ไหนเปิดดู
59 frames per second average of gaming performance on this exciting, visually rich title.
เฮ้ย เฮ้ยไปบ้านอ่ะ
This represents over a 50% gain, really showing the power of FSR on an APU.
เฮ้ย
But this is not just the case with one title. These AAA results spread across the games we tested on Ryzen 6000, Far Cry 6, Call of Duty Vanguard,
เฮ้ย Deathloop 73 FPS
and Godfall, demanding AAA titles.
เฮ้ย Godfall ด้วยเหรอ
True 60 FPS,
เอ้ยการ์ดจอ
1080p,
onboard นะ
AAA gaming, Ryzen 6000 also introduces an all-new
เนี่ยพี่มาเคลมอย่างเดียวเลยพี่ไม่มี demo เลยดิ
connected laptop platform.
ผมตื่นเต้นนะเนี่ย พี่อย่าเคลมอย่างนี้ดิ พี่แบบว่าเอาให้ผมดูจอเล็กๆ แล้วผมก็อึ้งไป
I'm excited.
ลาก cap เอาเชี่ยมันลากได้ oh my god กูก็ยังว่าทำไมมัน oh my god ขอบคุณมากแชท กูเหลือเชื่อ
Okay, now let's shift our focus to high-performance GPUs.
เฮ้ย let's go
For that, I'd like to introduce AMD.
เรื่องโน้ตบุ๊กจบแล้วเดี๋ยวกูสรุปให้ฟังนิดนึง AMD Ryzen 6 RDNA 2 Engine ประหยัดไฟ และมากับ Security Module เออ ประมาณนี้ ประมาณนี้
We continue to work with display partners, and the AMD FreeSync ecosystem has grown beyond 2,000 displays.
ทำไมพี่พูดถึงจอก่อนวะ AMD FreeSync อะ เขาบอกการ์ดจอดีจอต้องดีก่อน ขอแนะนำเรามีpartner AMD FreeSync ใหม่ กว่า 20 เจ้า ซอฟต์แวร์ก็ต้องดีด้วย จอกว่า 2,000 รุ่น Support AMD FreeSync ก็คือจอ 8K เราก็ไหว จะ run เกมไปที่ 480 เฮิร์ตซ์เราก็ไหว 480 เฮิร์ตซ์วินาทีหนึ่ง refresh 480 ครั้ง มึงเป็น new type เหรอ มนุษย์ดัดแปลงเหรอ มึงใช้จอแล้วมึงโดนยิงตายนะ กูว่า กูอยากรู้ว่า ไอ้เหี้ยตาแมงวันอะเวลามึงตบแมงวันอะแมงวันตามัน <laughs> กู search ก่อนเขาบอกว่าแมลงวันสามารถเห็นการเคลื่อนไหว 10 เท่า ดีกว่าตา แมลงวัน 10 เท่า ถ้าเกิดว่ามนุษย์เราเห็นประมาณ 30 เฮิร์ตซ์แมงวันประมาณ <laughs> 300 เฮิร์ตซ์ จอมึง 480 เฮิร์ตซ์กู มึงต้องตบแมงวันด้วยมือเปล่าได้ กูจะบอก
Like Samsung Display, to certify AMD FreeSync Premium Pro on QD OLED displays. Fidelity FX Super Resolution, which gives an unprecedented performance improvements to
อ่ะแชทมึงไปคุยเรื่องตาแมงวันกับตามนุษย์ละรู้แล้วมนุษย์ไม่ใช่ 30 หรอกจะบ้าแล้วไม่งั้นจอ 60 เฮิร์ตซ์เราจะเห็นมันลื่นได้ไง จอ 120 เฮิร์ตซ์เราก็เห็นมันลื่นขึ้นมือถือเดี๋ยวนี้ก็ 120 เฮิร์ตซ์แล้วโอเคป่ะเอางี้ละกันแมงวันกระพือปีกกี่ครั้งต่อวินาที 200 เฮิร์ตซ์ แมงวัน 200 เฮิร์ตซ์นั่นก็หมายความว่าถ้ามึงใช้จอยเคียนเนี่ย <laughs> คือ มึงต้องเห็นแมงวันกระพือปีกแบบว่าเป็นภาพแบบว้าวเป็นภาพ slow จริงมึงเห็นแมงวันกระพือปีก ก็จอโน้ตบุ๊ก
And high-performance RDNA 2 architecture, we saw product releases from top OEMs featuring the Radeon
ก็คือหมายถึงว่าก็มันก็ดีแหละคือหมายถึงว่าการ์ดจอโน้ตบุ๊กอะแล้วถ้าเกิดว่าใช้ตัว APU อะมันทำงานร่วมกันได้อะดิมัน combo อะดิ
For the Slim line, we have three models averaging over 80 to 100 frames per second in the latest AAA and eSport gaming titles.
เฮ้ย
For the M series, we're introducing the new RX 6850M XT, our fastest GPU for extreme gaming laptops.
โอ้โหชื่อแม่งยาวจัด
Even more gamer. The AMD Radeon RX 6500 XT.
ชื่อพี่เนี่ยผมขอเลย พี่จะตั้งชื่อว่า ยากไปไหนพี่ดูคู่แข่งพี่ดี RTX RX 6500 XT
This graphics card has the fastest sustained GPU clock rates ever.
น่าสนใจที่ AMD ก็ไปทรงนี้ว่ะคือเหมือนกับทุกคนจะวิ่งไปที่ Hardware Ray Tracing หมดเลยว่ะมันคือคำตอบเหรอวะผมไม่เชื่อใน Ray Tracing อะดิมาถึงตั้งแต่ RTX แล้วคือคิดว่ามันเป็นกิมมิกอะดิมันก็สวยขึ้นจริงแหละแต่ว่าเราต้องมาเสียตังค์กับแบบฮาร์ดแวร์ส่วนนี้จริงๆเหรอวะไม่ซื้ออะหมายถึงแบบไม่คิดว่าทุกคนจะทำฮาร์ดแวร์ Ray Tracing แบบนี้วะสรุปก็คือ Ray Tracing เป็นอนาคตจริงๆเหรอวะไม่รู้กูอาจจะผิดกูไม่ใช่เจ้าแม่ลิซ่าเนี่ย แล้วพี่แกไปชนกันนู่น1650 1650หมื่นกว่าบาทเหรอมันราคามัน inflated อะดิฮะจริงเหรออันนี้คือ MSRP เหรอกูเช็คก่อนแชทมึงชอบหลอกกูเงี้ย149ไอ้เหี้ยหลอกกู <laughs> ตัวใบละหมื่นกู
แล้วถ้า RTX สปอนเซอร์ล่ะ 55,555
RTX Sponsor อีกเรื่องหนึ่งเขาก็มาอยู่เฮ้ยจริงๆเราอยู่ร่วมกันได้ AMD ใช้นี่ AMD การ์ดจอ NVIDIA โอ้ใช้ได้ไอ้เหี้ยแต่แชทมึงอย่าหลอกกูดิถ้ามึงบอกว่าใบละหมื่นอะไม่ได้ดิเวลาเทียบมึงเทียบ MSRP ดิเทียบราคาขายนะไม่ใช่ราคาโกง
An uplift of up to 59% faster frame rates than your previous graphics card, and the Radeon RX 6500 XT is optimized with our
เฮ้ยมึงอย่าแชทเนี่ยมึงเนี่ยดูมึงแค้นร้านขายอุปกรณ์ไอทีมากนะวันนี้กูจะแฟร์ๆกับเขานะในไทยขาย10,000ใช่ไหมอย่างงี้แต่กูลอง search ฝรั่งขายเท่าไหร่279 10,000เหมือนกัน354 10,000เหมือนกันมึงเข้าใจป่ะคือมึงอย่าไปหาว่าเขามันขายอย่างนี้ทั่วโลกแอดไวขาย 9,000 หรอใช้คนในอาร์มอีกอะ
ราคาในไทยเท่ากับที่รับมาแพง 55,555
ไอ้เหี้ยราคามันก็ทรงนี้แหละแชทมึง <laughs> ให้ความเป็นธรรมกับร้านขายคอมด้วย บางทีมันเป็นไอ้เขาเรียกว่าอะไรวะ อุปทานหมู่ของพวกมึงอะว่าแบบโอ้ยเหี้ยแม่งโกงราคาการ์ดจอโอ้ยอย่างงี้เขารับมาแพง แล้วมึงก็ไปแซวเขาเขารับมาแพงจริง มึงไม่เชื่อที่ฝรั่งยังขายดูดิแอดไว้ใช้คนในอาร์มหนึ่ง
Full suite of gaming technologies to supercharge the gaming experience, pushing frame rates at high
เอาแค้นดิยังไม่จบในคอมมาร์ทขายแยก15,000แต่พอซื้อชุดประกอบบอก12,000เอาก็ใช่ดิ ก็เขาอยากขายให้คนที่เอาไปไม่เอาไปขุดไง เขาก็อยากจะขายพร้อมเซ็ตคอมราคาปกติ ถูกแล้วที่แค้นไหมเนี่ย กูเห็นในกลุ่มคอมพิวเตอร์อ่ะโอ้โหอย่างเดือดอย่างเดือด จริงๆ ของไม่ขาดแต่ตลาดไม่ขาย อันนี้กูไม่รู้ว่ะ ตอนเคลมคืนตังค์ได้ราคาขายปกติเนี่ยนะเขาราคาเปิดตรงไปซื้อเอง เวลามึงจะซื้อการ์ดจอมึงซื้อมาจากไหนมึงซื้อกับร้าน มึงก็ร้านซื้อมาไหน ซื้อมาจาก distributor distributor ขายเท่าไหร่ ซื้อทั้งชุดมาแยกประกอบ ก็ชิปมันขาดอ่ะ เออคือซิลิคอนมันขาดจริง ไม่ต้องแรมไม่ต้องการ์ดจอไอ้เหี้ยรถเนี่ยเทสลายังผลิตไม่ได้เลย เพราะอะไร เพราะใช้ RDNA 2 ไอ้เหี้ย AMD นี่แหละ <laughs> ไปต่อไอ้เหี้ยพอเลิกเลิกพวกมึงไปเคลียร์กันเองกูไม่เกี่ยว กูไม่เกี่ยว
First, we're making enhancements to our Smart Shift technology.
อ่ะ ลองดูสิ
New optimizations for 2022 improve how your laptop shifts power between the CPU and the GPU.
Smart Shift อีกแล้วอ่าโอเค
Smart Shift Max will deliver increased performance.
<laughs> กูว่าแล้ว เออปีที่แล้วเราปล่อยฟีเจอร์ที่เรียกว่า Smart Shift ปีนี้เราพัฒนาฟีเจอร์เดิมมาแล้วเราจะเรียกมันว่าอะไรดี <laughs> Smart Shift Max
Next, let me introduce you to a new feature we call Smart Shift Eco. When you unplug your laptop,
<laughs> อ๋อ กูรู้แล้ว มันมีหลายอัน <laughs> มันมี eco มาด้วยประหยัดแบตอีก อ่ะ
this new configurable option automatically runs games on your Ryzen CPU's integrated Radeon graphics, allowing you to game longer than ever when on battery. While plugged in, games will run on the full performance of the laptop's Radeon RX.
คือแบบว่าเหมือนแบบ Apple เขาทำไว้อะครับว่า M1 Pro M1 Max เราเนี่ย ใช้งานแบบไม่เสียบไฟกับเสียบไฟเนี่ยเรามาพอกันเลยฮะ เราก็เลยจะต้อง AMD เลยก็ต้องงัดขึ้นมาสู้นี่คือ Smart Shift Eco เป็นยังไง
When you unplug your laptop, this new configurable option automatically runs games on your Ryzen CPU's integrated Radeon graphics, allowing you to game longer than ever when on battery.
<laughs> กูก็เหลือเชื่อ Smart Chip Echo ทำอะไร อ๋อ ถ้าเกิดว่าถอดปลั๊กออกปุ๊บ เราจะ run เกมคุณบน APU ขอบคุณมาก ตอนแรกเล่นอยู่บนการ์ดจอแยกอยู่ดีๆ ถอดปลั๊กปุ๊บ เอาไป run การ์ดจอ on board Thank you Thank Obama very genius very good เสียบปุ๊บ ย้ายมาที่การ์ดจอ ถอดปุ๊บ ไปอยู่ on board กูก็นึกว่าจะมาแบบทรง M1 เออ กูนึกว่าแบบว่า M1 มาปุ๊บจะต่อยเลย เอ้ย กูมีเหมือนกันเว้ย ไม่ไม่ไม่ที่นี่เราไม่ทำแบบนั้น เจ้าแม่ลิซ่าหยุดเลย ถ้าเจ้าแม่ลิซ่าไม่ปล่อยของผมจะไม่ถวายหัวหมูนะ เจ้าแม่ลิซ่าจะให้คนอื่นมาขาย CPU โน้ตบุ๊ก ขายการ์ดจอโน้ตบุ๊ก ขายการ์ดจอ refresh ไม่ได้นะ เจ้าแม่ลิซ่านี่คือ CES 2022 ไอของที่เจ้าแม่เก็บไว้อะไอที่เรารู้กันอยู่สองคนน่ะเอาไม่สองคนหรอก ก็รู้กันทั้งวงการนั่นแหละตอนนี้แบบว่าวงในอะฮะของที่เจ้าแม่ลิซ่าเก็บไว้อะเจ้าแม่ไม่ปล่อยอะวันเนี้ยปล่อยดีปล่อยดีเราจะได้พูดได้กูจะได้พูดได้สักที เออ เหลือเวลากี่นาทีเนี่ย5 นาที กูว่าไม่พอ กูว่าไม่พอ เจ้าแม่ลิซ่าปีนี้อดหัวหมูกูแน่นอน เสียใจ
Thanks, Frank and Laura. I can't wait for gamers to get their hands on those new GPUs and Advantage laptops. At Computex last year, we showed you a demo of a Ryzen
เนี่ ยปีที่แล้วที่เราดูกันที่ Computex อ่ะเจ้าแม่บอกผมว่า 3D Cache อะไรเนี่ยเป็นยังไง
prototype with 3D V-Cache. Today, I'm excited to announce that we are bringing 3D chiplet technology to market in our Ryzen CPUs.
อ๋อ
The Ryzen 7 5800X3D is our first Ryzen
<laughs> เจ้าแม่ ผมบอกแล้วว่าให้ตั้งชื่อดีๆ 5800X 3D เพราะว่ามี Memory แบบ 3 มิติมี cache 3มิติไว้แชทก็คือตัว Refresh กับ Memory 3 มิติที่เราคุยกันไปเมื่อปีก่อนนั่นนะเออ มีขายแล้วเจ้าแม่บอกงี้ ก็แค่ซื้อมาเปลี่ยนก็ได้ความเร็วเพิ่มขึ้นประมาณ 10-20%ตามที่เราเห็น เออ จะซื้อไหมล่ะ บอร์ดเดิม เปลี่ยน cache เฉยๆ
Looking at the performance in 1080p gaming, we see a significant increase in performance in many games with the 96 megabytes of L3 cache.
เนี่ยประมาณนี้ โอ้
Across the entire
96 เมก L3 cache ถือว่าเยอะ ก็ตามนี้ได้ performance เพิ่มมาแบบฟรีๆ เพราะว่าเปลี่ยน cache ใหม่ ใครไม่รู้เรื่อง cache ไปดูคลิปนี้ทำไมต้องมี cache หลายชั้นใน CPU ไปดู
The Ryzen 9 5900X.
อ้าว
And when compared to the
ก็คือบอกว่า 5800X 3D แรงกว่า 5900X แค่กูพูดกูก็ยังเมื่อยปาก
Competition's best gaming processor, we're proud to say the combination of the Zen 3 core and AMD 3D V-Cache once again makes Ryzen the fastest gaming CPU in the world.
แรงกว่า 12900K เฮ้ย ว่าไงวะ i9 ว่าไงวะ Gen 12 มีอะไรนะเคาน์เตอร์ลบ 2%นะ <laughs> เรา crop ตรงนี้ออกไปก่อน <coughs> โอเค มา แรงกว่ายี่ห้ออะไรไม่รู้ 12900K เออ แรงกว่านิดหน่อย ราคาต่ำกว่าเยอะไอ้น้อง โอ้ my god เอากลับมาคืนเอากลับมาคืนเป็นมุกเป็นมุกก็ปกติแหละนะ
And I'm happy to say that Ryzen 7 5800X 3D will be available starting this spring. But as always, we continue to push the envelope, and I'd like to give you a preview of our next-gen CPU and platform.
ไหนดูดิ เจ้าแม่กำลัง sneak peek ให้ดู Zen 4 5 นาโนเมตร อ่ะ สงสัยเจ้าแม่อยากได้หัวหมู
Zen 4 is the next big step. Built on 5 nanometer process technology, for the very first time, let me show you our next generation Ryzen.
หมูโลละเท่าไหร่นะ ราคาขึ้นใช่ไหมช่วงนี้ ถ้าเกิดเจ้าแม่ปลด NDA จากปากกูได้นะ เอามาสองหัวเลย
Now let's see Ryzen 7000 and Zen 4 in action for the first time.
Zen 4
What you're seeing is 1080p gameplay footage of Halo Infinite running on a pre-production 5 nanometer Ryzen processor.
ยืย
To give you an idea of why we're so excited about Zen 4, you can see beautiful gameplay at very high frame rates.
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
And I can tell you that all of those Zen 4 cores are running at 5 gigahertz during this demo.
5 กิก
This is the next generation of gaming and PC experiences. And I'm happy to say
ก็คือที่เอามาให้ดูประมาณ 15 วิเนี่ยก็คือวินาทีที่ 16เนี่ยคือจอฟ้านะ <laughs> หยอกหยอกล้อเล่นนะล้อเล่น แต่ว่าปกติเรา demo เป็นอย่างนี้ demo เป็นอย่างนี้จริง
that we're on track to bring Ryzen 7000 and AM5 to the market in the second half of this year. Now to wrap up, it's been fantastic sharing so much innovation with you today.
โอ้ เจ้าแม่ไม่ได้
We are bringing leadership products to every segment of the PC market.
เจ้าแม่ไม่ต้องเอาหัวหมู ไม่ต้องเอาเลย Second half AM5 โอ้ครึ่งปีหลัง ครึ่งปีหลังเจ้าแม่
Super excited to launch our next.
หัวหมูไม่ต้อง เอา
I want to thank all of you who have joined us today on the product premiere live stream.
จบกันไปฮะสำหรับ AMD ที่ CES ในวันนี้ ไม่น่าตื่นเต้นเท่าไหร่ ไม่ตื่นเต้นเลย ถึงแม้ว่าจะสปอนเซอร์อย่างไรก็บอกว่าไม่ตื่นเต้นเลย โอเคออกหมัดฮุกหนึ่งหมัด ไปฟัดกับ Gen 12 ได้บอกว่าแรงกว่านิดนึง ชุดแรงกว่าถูกกว่า ก็โอเคอะแต่เราไม่ได้อยากเห็นอะไรแบบนี้ป่ะ เราอยากจะเห็นแบบว่า อะไรก็ตามที่มันแบบว่าปฏิวัติวงการนิดนึงอะ ว่าเฮ้ยเจ้เอ้ยอย่างเงี้ยไอเช่นตุ๊ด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 อ่ะ นั่นแหละ สรุปก็คือ รอไป <laughs> Intel เหรอ Intel CES 2022อ่ะนะ มาแถม
Generation.
You can see here we are running the popular game Hitman 3 against the best compass
โอ้ต่างกันเยอะ
offer in the market today. When we tested it in our lab, we saw that our systems got 49% higher frame rate.
ใครขึ้นเวทีก่อนวะแชท
And we have Riftbreaker at 27% higher FPS.
เอ้ ย
Mount & Blade 2, Bannerlord at 23%,
เร็วกว่าเร็วกว่า เยอะ
and Total War Three Kingdoms at 47%.
เอาว่าไงอ่ะ เอ้ยโหเร็วเร็วกว่าเป็นกระดาน
We designed
เป็นไง เจอกระดานกูเข้าไป
23% and Total War Three Kingdoms at 4.
ขอดูตัวเต็มนิดนึง
It starts with a spark.
เฮ้ย
A spark that creates momentum possible. Momentum that drives evolution
ชัด ปิดตาไว้
and safety.
ผมไม่ต้องช่วยเหลือพวกคุณนะดิ แม่งเอ้ยเอางี้แล้วกัน อ่ะ เป็นอย่างนี้ โอเคไหม ป้องกันแสงสีฟ้าแชท
Mobility, and how we feel about how we travel. And
สำหรับใครที่แบบว่ายังไม่ ได้ซื้อออปตัสไง มันก็ต้องช่วยกันแบบนี้เปล่าวะ ใช้โค้ด Hard Locker ลด200 บาท จำไว้นะ
We hoped, obviously, to be together in person today with a live audience, but in the interest of health,
<laughs> โอ้ย แสงสีเขียว โอเค โอเค กูปรับคืนให้ กูสงสารจะจัด
grateful for the technologists out there who are dedicated to advancing innovation.
คือตัวเลขถือว่าเยอะนะ 2 หลักเกือบหมดเลยนะ เทียบกับ 5950X แต่ว่ามันเทียบกับ 5950X ก็ดี คือถ้าเกิดว่า เทียบกับ 5900 หรือ 5800 น่ะ น่าจะสูสีกว่าหรือเปล่าวะ คืออย่างนี้ 5950 น่ะ มันไม่ใช่ตัวที่เอามาเล่นเกมอะดิ มันเป็นตัวที่เอาไว้ render แบบ multi-core ดิ เพราะว่ามันมี2 die ไง ต้องเทียบกับตัว die เดียวหรือเปล่าวะ เดียว die เดียวเดียว die โอเค ไปกันใหญ่ หรือว่าตัวนี้มันก็2 die เหมือนกันวะ ไม่รู้อ่ะ แต่ถ้าเกิดเป็นตัวเลขตามนี้ก็จริงนะ ก็ดีนะ โอเคอะ อะไรที่เขาดีเราก็ว่าดี ก็ลองดู ก็ถือว่าวันนี้เรามาดูเทคโนโลยีใหม่กัน ซึ่งแม่งก็ไม่มีอะไรมากจริงๆ ต้องรออีกอีเวนต์หนึ่งเหรอวะ อีเวนต์ต้นปีไม่ว้าวเลยอะนะ ไม่ต้องเอาหัวหมูเลย จบ วันนี้ easy ก็แล้วแต่คุณจะตัดสินใจ โอ้ Spin 9ขับ Taycan นายอาร์มขับโมเดล 3 เรามาลองวัดกันสักตั้งดีกว่า <laughs> กูจะไปสู้ กูได้แล้วนะ Full Self Driving แชท กดปุ่มปุ๊บ รถขับไปส่งกูเลย ขับไปซื้อของขับเองเลย Taycan ทำได้เปล่าฮะ เอ้ย กูไปลองมาแล้ว กูไปลองมาแล้วแชท ไอ้เหี้ย เกือบตาย <laughs> กูจะร้องไห้ ที่อีลอนมัสก์มึงเอาตังค์กูคืนมาเดี๋ยวนี้ อยากจะเอาขี้ไปบ้วนหน้าอีลอนมัสก์กูแค่จะไปซื้อหม้อหุงข้าวตรงเนี้ย แตก